สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiและวันนี้นะครับแน่นอนว่าผมก็จะมาตอบสนองความต้องการของเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ของตัวเองด้วย <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้นะครับผมก็สุ่มไปแล้วเนาะแล้วก็ได้ของแดงมาถึง2ชิ้นด้วยกันนะและไม่ซ้ำกันด้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับและยังมีทางด้านของกระเป๋าที่ผมยังไม่ได้แล้วก็ทางด้านของอะไรกระทะด้วยใช่ไหมใช่แหละแล้วก็ อย่างแน่นอนครับที่ผมอยากจะแลกนะครับในนี้ก็ไม่พ้นชุดนะและเนื่องจากว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้นะแล้วก็ที่ได้เป็นข่าวกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็น่าจะเป็นลีคค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่นะครับก็คือทางด้านของฉายาสายแดงอันใหม่นะครับที่ว่าจะต้องมีของแดงให้ครบ200ชิ้นใช่แล้วครับ200ชิ้นเยอะมากๆนะตอนนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะมีประมาณ100กว่าชิ้นแล้ว200ชิ้นผมว่าโหยากเหมือนกันนะต้องเป็นแบบพวกที่แบบเป็นนักสะสมตั้งแต่ยุคแรกๆอะครับน่าจะถึงอยู่แต่นั่นแหละครับนั่นคือเป้าหมายของผมผมก็เลยจะมาสุ่มสักหน่อยเพื่อจะมีโอกาสได้ครบ200ชิ้นนะครับแล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับก็คือจะมีกล่องใหม่เข้ามาด้วยใช่ไหมก็คือชุดนี้เนาะที่ผมก็ยังไม่ได้สุ่มนะครับก็เดี๋ยวก็มาสุ่มสักหน่อยแหละแล้วก็มีชุดนี้ด้วยที่อยู่ในกล่องนะครับซึ่งลดราคาเหลือ150ก็ซื้อๆไปแล้วกัน150เองไม่เป็นไรหรอกเนาะอันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ยังมีทางด้านของนี้ด้วยนะการส่งไก่แบบเป็นลายพิเศษนะฮะอันนี้ผมก็ซื้อสะสมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละก็สะสมเล่นนะสะสมเล่นอย่าไปคิดมาก
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
มาส่งกันเลยแล้วกันส่งกันเลยแล้วกันเอาแบบรอบนึงก่อนแล้วกันนะเปิดพิธีเปิดพิธี ไหนๆมันก็10 UC นะฮะมาตามด้วยรอบละ10ครั้งนะครับ ก็อย่างว่านะก็ไม่ได้หวังอะไรมากจากการสุ่มณตอนนี้แล้วนะครับนอกจากเศษเยอะๆเลยเยอะๆแล้วก็กระเป๋าแล้วอย่างน้อยถ้าเกิดเป็นไปได้ก็กระทะแหละ แต่ที่หวังจริงๆก็อาจจะเป็นกระเป๋าแล้วก็ทางด้านของเศษแบบเยอะๆเลยนะครับ แต่เหมือนจะออกยากเหมือนกันนะนี่ ลองแบบอุ๊ยกดผิด ไม่ work เหมือนกันนะ <laughs> อุ๊ยกดผิด แน่ไม่น่า work ไม่น่า work ไม่น่า work แต่เหมือนได้ตั๋วฟรีมาตั้ง2ตัวนะก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้น่าจะรอบที่4แล้วไหมใช่ไหมรอบที่4แล้วรอบที่4แล้ว โอ้โหอันนี้เน่ากว่าเดิมอีก แม่เจ้า เกิดอะไรขึ้น ปัสซบ โอเค รอบที่5 อ่าฮะโอเค โอเค โอเค ไม่โอเค ไม่โอเคเหมือนกัน รอบที่6 skip อยากได้กระเป๋า รอบที่7 skip โอ้ไม่น่า work รอบที่8โอเค อ่าฮะ อุ้ยโอเค ก็ไม่แย่นะไม่แย่นะเทียบกับรอบอื่นๆแล้วก็เราก็ได้ของด้านข้างแล้วนะครับก็อีก160อัน แปลว่าเรายังขาดอีก40ชิ้นนะครับก็จริงๆก็35แหละก็ตีกลมๆมานะก็ถ้าเกิดเราได้ครบแล้วเราก็จะพอนะครับจากกล่องนี้ก็จะจากไปเลยนะ เพราะมันก็เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย อีกตั้ง35ชิ้นขอหน่อยเถอะนะ โห โอเค4ชิ้นแล้ว7ชิ้นแล้ว10ชิ้นแล้วนะครับ10ชิ้นแล้ว20ชิ้นแล้วนะครับโอเคโอเค23ชิ้นอุ้ยรอบนี้ดีรอบนี้ดีรอบนี้ดีไม่แย่มากไม่แย่มาก23ชิ้นแล้วแปลว่าเราขาดอีกเท่าไหร่วะอีก12ชิ้น ไป รอบนี้แหละต้อง12ชิ้นแล้วแหละ3 4 4แล้ว4แล้ว7 7แล้ว7แล้ว8โอเคได้ดิ ได้ดิทีละรอบเลย อุ้ย <laughs> ทำไมสุ่มรอบเดียวได้เลยวะ What the fuck โอเค ถึงจะไม่ใช่สิ่งที่กำลังตามหาอยู่แต่ได้นะก็จริงๆมันก็เป็นหนึ่งในอันที่ต้องการอยู่แหละ3ชิ้นไหม ไม่3ชิ้น โอเค งดงามครับงดงามได้คือประเด็นโอเคโอเคโอเคกลัวกดผิดนะกลัวกดผิดไม่ใช่อะไร <laughs> และส่วนหัวก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอาไว้ ให้คนอื่นเลยกัน ไม่อยากเปลืองตังค์ก็ไม่ใช่อะไรหรอกถึงสิ่งที่ผมทำอยู่ณตอนนี้ก็คือการเปลืองตังค์นะแต่ก็นะและไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกันเอาแค่ตั๋วฟรีพอนะไม่ต้องแบบ UC นะฮะเก็บไว้ก่อนดีกว่า UC นี่อย่างที่เพื่อนเห็นนะใน spoil ที่ผมลงไปนะมันมีอะไรที่ น่าโดนเยอะมากแบบ แม่เจ้าจะต้องเสียเยอะขนาดไหนกัน คือน่าโดนเยอะมากน่าโดนเยอะมากและ spoil ของผมยังมีอีกเยอะนะครับที่โอ้โหแม่เอ๋ยอะไรครับเนี่ยอันนี้มัน อะไรครับเนี่ย มาให้ลุ้นหน่อยก็ดีนะคุณ เอ้ยไม่ใช่ แล้วมีโอ้โหอยากจะ รอบสุดท้ายนะครับ ครับ ได้เป็น โอ้โหไม่มีของชมพูเลยทำไมมันหยาบอย่างนี้วะเนี่ยโคตรหยาบหยาบมาก เฮ้ยแต่ชุดสวยนะผมชอบมากเลยอะให้ชุดสวยขยับได้ด้วย ดูดิ ปีกน้องก็ขยับได้ ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับที่ได้มาจากราคา150 UC นะ ก็ไม่แย่นะไม่แย่แต่ก็ไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นนะครับที่อลังการกว่าก็คือชุดที่เพิ่งได้มา ใส่กับหัวอะไรดีนะ เอ๊ะเหมือนจะเข้าแต่ก็ยัง ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ เฮ้ประมาณนี้เลยอันนี้ก็ได้ถึงไม่มีหัวก็ไม่เป็นไรนะครับยังมีชิ้นอื่นทดแทนได้อีกเยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปลองในเกมกันสักหน่อยดีกว่า ว่าจะเป็นประมาณไหนเนอะและนี่นะครับก็คือภาพรวมในเกมนะ เฮ้ยดูดีนะ ถึงกระโปรงมันจะดูแบบ นูนๆแข็งๆไปนิดนึงก็เถอะแต่มันก็ขยับนะครับแต่มันก็แค่แบบนั่นแหละ มันกลางเวลานอนก็จะไม่ค่อยดีนิดนึงนะ แต่นั่นแหละคือสวยนะ ใช้ได้นะใช้ได้ชอบ ดี ไม่แย่ไม่แย่ดูดีมากดูดีมากถ้าได้หัวด้วยก็อาจจะเด่นไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็นะ เก็บไว้กล่องถัดไปแล้วกัน <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็สนุกสนานกันไปและใช่เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะฮะช่วงนี้ผมก็เก็บแรงกับตี้ของผมอยู่นะฮะจริงๆก็ไม่ใช่เรียกว่าแคนของผมดีกว่าช่วงนี้ก็พา คนในแคนนะฮะเก็บแรงกันอยู่เนาะ ก็นั่นแหละก็ไปช่วยเขาเก็บแล้วทำให้ตัวเอง ขึ้นมาสูงมามากเหมือนกันเลยนะอยู่อันดับ 9,000 แล้ว <laughs> ก็อย่างที่เพื่อนเห็นแหละครับถ้าเกิดมันไม่ได้อะไรมากก็อาจจะไปไต่ให้คอนทั้งไหนแล้วกันซีซั่นนี้ไหนๆก็ไม่ได้คอนมานานแล้วนะฮะและเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับในอันดับณตอนนี้นะอันดับรวม TPP Asia ก็มีแคนของผมอยู่ด้วยนะ top 100นะณตอนนี้นะแต่นี่ไงโมโมคาราวานั่นแหละก็ตามนั้นนะฮะจริงๆก็กำลังคิดอยู่ว่าซีซั่นหน้าจะเอาสัก top 10 ดีไหมถ้า top 10 จริงๆผมก็อาจจะไม่ได้เล่นกับเพื่อนๆเลยนะผมก็นั่งไต่ rank เรื่อยๆเลยนะฮะแต่ก็เป็นไปได้นะก็ลองดูได้ลองดูได้ก็กำลังคิดอยู่เพื่อนๆก็ลองส่งความคิดเห็นมาดูก็ได้นะครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็โดยรวมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและครั้งหน้า เจอกันใหม่ครับ เย้บ๊ายบายเร็ว น่ารักมาก <laughs> ขอบคุณมากครับเจอกัน